วันนี้ผมจะมานำเสนอข่าวเกี่ยวกับเรื่องโชคลาภวาสนากันบ้างนะครับ ซึ่งไม่ว่าใครนะครับก็อยากจะมีโชคลาภวาสนากันทั้งนั้นนะครับ ในเนื้อข่าวที่ผมจะนำเสนอไปนี้นะครับ เป็นข่าวที่เพิ่งเกิดไปเมื่อวันที่ 16 เมษายน 2565 ที่ผ่านมานะครับ เป็นคุณป้าท่านหนึ่งนะครับ ที่อยู่ จังหวัดบุรีรัมย์นะครับ ได้ถูกรางวัลที่1ไปนะครับ แต่เนื้อหาในข่าวเนี่ยมันจะแปลกอยู่ตรงที่ว่า ก่อนที่จะถูกรางวัลที่1นะครับ ได้รางวัลที่1เพราะซื้อลอตเตอรี่เป็นเพราะอะไรไปรับชมกันเลยครับ ผัวละเมอตะโกนบอกเลขเมียรำคาญแทบอยากถีบตกเตียง แต่ก็เอาไว้ไปซื้อตามนะครับ ซื้อเลข ปรากฏว่าถูกรางวัลที่1ครับงวดประจำวันที่ 16 เมษายนที่ผ่านมาครับ ปี 2565 นั่นเองนะครับ ก็คือมีสองสามีภรรยาคู่หนึ่งครับ ชาวอำเภอพุทธไธสง จังหวัดบุรีรัมย์ดีใจสุดชีวิตเลย หลังจากที่ผลฉลากกินแบ่งรัฐบาล ประจำงวดวันที่ 16 เมษายน พ.ศ. 2565 ที่ผ่านมา ได้ประกาศและจับรางวัลที่ 1 ขึ้นมานะครับ เป็นหมายเลข 395919 ซึ่งตรงกับลอตเตอรี่ที่ได้ซื้อไว้จำนวน 1 ใบนะครับ แล้วก็ได้ถูกรางวัลงวดประจำวันที่ 16 เมื่อกี้ที่ผ่านมานะครับ เป็นเงินรางวัลนะครับ 6 ล้านบาทนะครับ โดยคุณป้าที่ถูกท่านนี้นะครับ ได้ชื่อว่านางสาวดังใจแสงสว่างนะครับ อายุ 52 ปี เป็นชาวอำเภอพุทธไทยสงฆ์นะครับ หรือพุทธขออภัยนะครับ พุทธไทยสงฆ์จังหวัดบุรีรัมย์ บอกว่าเมื่อวันที่ 14 เมษายนที่ผ่านมาเนี้ย 2565 เนี่ยที่ผ่านมาตนได้ไปจัดงานแต่งให้ลูกชายนะครับ ที่จังหวัดอุบลราชธานีนะครับ ขากลับ ได้แวะพักรีสอร์ทที่อำเภอช่องเม็กนะครับ เป็นรอยต่อระหว่างชายแดนไทยกับลาว ตกดึกมาเนี่ย ก็พักกับสามีครับพอตกดึกมาเนี่ยสามีก็มีอาการเมานะครับ เมาค้างหรือว่ามี เขาเรียกว่าเมาไม่ได้สตินะครับ เมาจากการเลี้ยงงานแต่งของลูกชายนะครับ ได้ละเมอ เสียงดังลั่นห้องเลยครับ ว่าเป็น 199119 นะครับ ซึ่งคุณป้าดังใจเองนะครับ ยอมรับว่ารำคาญสามีนะครับ เพราะเหน็ดเหนื่อยมาจากงานแต่งลูกเมื่อคืนด้วย แล้วก็ แทบจะอยาก ถีบสามีตกเตียงเลยก็ว่าได้ แต่ก็ไม่ได้ถือสาอะไรครับ ก็คือแบบว่า มาเหนื่อยๆก็ไม่อยากมีปัญหาอะไรก็เลยแบบไม่ได้ถือสาพอรุ่งเช้านะครับ จะกลับบ้านที่จังหวัดบุรีรัมย์ได้แวะที่ปั๊มน้ำมันนะครับ เห็นคนขายลอตเตอรี่ จึงซื้อแก้เคล็ดแก้เซ็งนะครับ พอดีบังเอิญครับมีเลข 19 พอดีนะครับ ลงท้ายตามที่สามีละเมอเลย ไม่คิดว่าการซื้อเลขในครั้งนี้หรือลอตเตอรี่ในครั้งนี้จะเป็นการถูกรางวัลที่1นะครับ คนเราเนี่ยครับพอจะมีโชคก็แบบนี้นะครับ หวังว่า ข่าวนี้นะครับจะเป็นข่าวที่แบบทำให้เพื่อนๆได้ฉงนฉุกคิดนะครับ ถ้าเกิดว่าใครจะมีโชคมีวาสนาครับ พอถ้าเกิดว่าดวงมันขึ้นหรือว่ามีดวงจะถูกเลข ซื้อตัวไหนก็ถูกครับ หรือว่าเขาจะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือว่ามีเทพหรือว่ามีอะไรดลจิตดลใจให้เราได้ซื้อหวยซื้อลอตเตอรี่ตัวนั้นนะครับ เมื่อถึงเวลามีบุญถึง วาสนาถึง ยังไงก็ได้แน่นอนครับ แล้วแต่โชคลาภวาสนาครับ แต่ก็อย่า ลืมทำบุญกันด้วยนะครับ ขอบคุณที่ตามรับชมครับ ขอบคุณครับ อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe เพื่อชมคลิปใหม่จากช่องลุงหนวด Film กันด้วยนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ ขอบคุณครับ